สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่ประจำทุกสุดสัปดาห์นะกับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะ จะมาพูดคุยเม้ามอยก่อนเกมนะ เกร็ดสถิติความน่าจะเป็นนะจ๊ะ รวมไปถึงตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนาม แล้วก็ฟันธงลงสกอร์ด้วยประกอบการดูฟุตบอลให้สนุกมากขึ้นในแต่ละสุดสัปดาห์แบบนี้นะจ๊ะอ้าวก็อย่าลืมเห็นหน้าเห็นตากันแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกช่องทางเลยก็แล้วกันแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะใหญ่หลอดเอาวันนี้สุดสัปดาห์วันเสาร์ก็แล้วกันนะจ๊ะนำมาฝากกัน 3 คู่ชูชื่นกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะวันนี้เนี่ยพวกแกดูคลิปอยู่ฉันอยู่ที่อังกฤษเรียบร้อยไปรอเชียร์พี่ๆลิเวอร์พูลในคาราบาวครับครับพี่น้องครับจะดวลกับเชลซีนั่นเองอ้าวไว้เดี๋ยวจะมีรูปมีคลิปมีคอนเทนต์มาฝากกันแฟนกันแล้วกันนะสำหรับอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะส่วนวันนี้ครับคือวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างที่บอกไปนะจ๊ะ3คู่จัดหนักจัดเต็มให้ไปเริ่มกันเลย คู่แรก 22 นาฬิกาตรงหรือว่า 4 ทุ่มตรงบ้านเรานะจ๊ะไปกันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนะจ๊ะจะเปิดบ้านดวลกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนั่นเองนะ เราไปดูสถานการณ์ในตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้ของทั้งสองฝั่งก่อนเลยนะ เริ่มที่เจ้าถิ่นนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าฟอร์มก็ตุปัดตูเป๋นะ ไม่ค่อยสม่ำเสมอมีช่วงเนี้ยเปิดปี 2024 มาเนี่ยเริ่มจะลงล็อกลงตัวแต่เกมในก็ห่วยแตกเหมือนเดิมแหละแต่เอาตัวรอดมาได้นะจ๊ะ7 นัดในปีนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะ แล้วล่าสุดชนะติดต่อกันมา 5 เกมแล้วในลีกด้วยนะ ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยนะจ๊ะและล่าสุดเนี่ยนะชนะมา 5 นัดติดจากทุกรายการหลังสุดเลยเนี่ยนะทั้งใน FA ครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 เกมติดแล้วก็ FA ครับ1นัดที่ชนะนิวพอร์ตได้ 4-2 นั่นเองนะ โดยตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะยูไนเต็ดเตะไป 25 นัดชนะไป 14 เสมอ 2 และแพ้ไป 9 เกมนะเรียกว่าไม่ยอมหักไม่ยอมงอนั่นเองนะจ๊ะชนะกับแพ้ไปเลยเสมอน้อยมากนะ โดยทั้งหมดยิงไปได้ 35 ประตูเสีย 34 ผลต่างประตูได้บวกอยู่ 1 เป็นผลต่างประตูบวกครั้งแรกในรอบฤดูกาลนี้เลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา 25 นัดเนี่ยเพิ่งจะมาผลต่างบวก 1 ตรงนี้นะก่อนหน้านี้ติดลบมาตลอดไม่ก็เสมอตัวนะจ๊ะ และเก็บไปทั้งหมดตอนนี้ 44 คะแนนนะ ไปดูทีมเยือนอย่างฟูลแลมกันนะพวกแกนะ 25 นัดก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 12 นะจ๊ะ ยิงได้ 34 เสีย 41 ผลต่างประตูเสียลบอยู่ 7 แล้วก็เก็บไป 29 คะแนนอ่ะทีนี้เราไปดู 5 นัดหลังสุดในทุกรายการกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดอย่างที่จะบอกนะ ชนะรวดมา 5 เกมติดไล่มาตั้งแต่ชนะนิวพอร์ต 4-2 นะแล้วก็ไปเยือนวูฟชนะได้ 4-3 กลับมาเล่นในบ้านถล่มเวสต์แฮม 3-0 และ 2 เกมหลังสุดเนี่ยไปเยือนวิลล่าเฉือนมา 2-1 แล้วก็ไปเยือนลูตันทาวน์ก็เฉือนมา 2-1 แบบรอดตายเหมือนควายขวิดนะ ส่วนฟูลแลมเนี่ยนะ5นัดหลังสุดพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะ ชนะแค่นัดเดียวเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 2 นัดนะ โดยเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านในคาเวนคอตเทจกระท่อมน้อยกลอยใจเนี่ยแพ้สิงห์พยองแอสตันวิลล่าไป 1-2 แล้วนัดล่าสุดที่ชนะก็ต้องย้อนไปวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์นะจ๊ะที่เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธได้ 3-1 นะอ้าวไปดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยก็แล้วจะดำย้อนไปเนี่ยนะ 18 นัดเข้าไปแล้วนะที่ยูไนเต็ดไม่แพ้ฟูลแลมเลยไม่ชนะก็เสมอนั่นเองนะจ๊ะโดยนัดล่าสุดเนี่ยนะก็ไปเยือนฟูลแลมแล้วก็ชนะมาได้ 1-0 ในซีซั่นนี้นะแล้วก็เป็นการชนะฟูลแลมติดต่อกันมา 4 เกมแล้วนะ โดยนัดล่าสุดที่ฟูลแลมมาชนะแมนยูไนเต็ดได้ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี 2009 แกคิดดู 15 ปีผ่านมายูไนเต็ดไม่แพ้ฟูแล่มเลยแพ้ครั้งหลังสุดต้องย้อนไปในยุคของปู่รอยฮอดสันคุมฟูแล่มในคาร์เมนคอเตถล่มยูไนเต็ดที่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีมตอนนั้น 3-0 นะอ้าวนั่นคือเกร็ดสถิติต่างๆนะจ๊ะทีนี้มาดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมนี้กันบ้างละกันไปกันที่เซอร์จิมแรดคลิฟนะจ๊ะเป็นอะไรเป็นหัวจ่ายคนใหม่เกี่ยวกับด้านฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากซื้อหุ้นจากตระกูลเกลเซอร์ได้ 27.7% เนี่ยนะก็จะเข้ามา run เรื่องราวของฟุตบอลทั้งหมดเลยและนักข่าวก็ถามเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอนาคตของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยจะเป็นยังไงเซอร์จิมก็ตอบได้ดีมากเลยเขามองว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลนั่นเองนะโดยเซอร์จิมตอบสื่อแบบนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเราก็ตัดสินใจยากๆแล้วก็ในการทำธุรกิจมันก็เป็นแบบนั้นแหละเราต้องใช้ตรรกะใช้ข้อมูลที่เรามีเพื่อความยุติธรรมเราไม่ใช่องค์กรไม่ใช่บริษัทไม่ใช่สโมสรที่โหดร้ายแต่บางครั้งการตัดสินใจของเราก็ไม่ได้เป็นที่ถูกใจของทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราไม่ต้องมาคอมเมนต์งานของเทนฮากเขาหรอกนะว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยนะคำถามเนี่ยมันไม่เกี่ยวตัดทิ้งไปเลยเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่หมดยุคป๋าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปเราก็มีผู้จัดการทีมที่ทั้งดีและไม่ดีเยอะแยะไปหมดเลยเราจะตัดสินเขายังไงในเมื่อข้อสรุปเดียวก็คือสภาพแวดล้อมโครงสร้างในการทำงานเนี่ยมันไม่ work มันไม่ส่งผลต่อเขาน้องฮาร์กเองก็เหมือนกันก็ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนั่นแหละสิ่งที่เรามั่นใจคือเราต้องทำให้โครงสร้างและสิ่งแวดล้อมในทีมในสโมสรองค์กรบุคลากรทุกอย่างในโครงสร้างให้มันเหมาะให้มันสมนะแล้วก็มันลงตัวแล้วก็ส่งเสริมคนที่ใช่ด้วยต้องจัดการเรื่องนั้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโฟกัสที่โค้ชนะมุ่งไปจัดการเรื่องโครงสร้างก่อนแต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งอ้าวก็ถือว่าตอบได้ดีสำหรับเซอร์จิมแรดคลิฟนะจ๊ะทีนี้ไปต่อที่กองกลางดาวรุ่งวัยแค่18 ขวบอย่างคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูนะโอ้โหขึ้นมาเล่นคู่กับพี่บ่าวคาเซมิโร่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็กลายเป็นความหวังใหม่จริงๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้หลายฝ่ายชื่นชมเหลือเกิน1คนนะดาวยิงของเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างมิเกลอันโตนิโอเนี่ยก็มามองว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยนะเล่นได้เกินอายุจริงๆเลยนะในวัยแค่18 ขวบนั่นเองนะโดยอันโตนิโอเนี่ยนะก็คุยในรายการฟุตบอลเลอร์ฟุตบอลพอดแคสต์นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็บอกถึงไมนูแบบนี้บอกว่าโอคิดว่านะไมนูเนี่ยเก่งมากเลยจากวิธีการของน้องมันเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนะน้องนะเล่นเหมือนเดิมไม่ต้องไปกดดันตัวเองไม่ต้องไปยิงประตูเยอะแยะอะไรแต่คุณภาพแบบนี้มันหาได้ยากเล่นได้นิ่งเกินวัย18 ปีมากและเยือกเย็นเวลาได้บอลไม่มีตื่นตระหนกอะไรเลยนะส่วนที่เหลือเนี่ยนะก็ปล่อยให้คนอื่นเขาทำประตูไปกานาโชและฟอร์ดฮอยลุนแล้วก็แล้วแต่ไมนูเนี่ยนะกดดันน้อยมากนะในการลงเล่นแปลกตกใจเหมือนกันนี่คือนักเตะที่มีคุณภาพแล้วนี่คือเหตุผลว่าน้องมันจะเฉิดฉายต่อไปขณะเดียวกันเนี่ยนะกองหน้าก็กดดันไปเรื่องการทำประตูส่วนไมนูนิ่งกริบเกินวัยนั่นคือบทสัมภาษณ์ของมิเกลอันโตนิโอพูดถึงคอบบี้ไมนูและแนวรุกของแมนยูไนเต็ดก่อนเกมนี้นะจ๊ะเราไปดูเกร็ดก่อนเกมนี้กันนะพวกแกนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะ16 นัดหลังสุดในบ้านทุกรายการที่เจอฟูแล่มพวกเขาชนะไป14 นัดเลยนะโอ้โหถือว่าร้อนแรงเหลือเกินเวลาเจอฟูแล่มนี่ผูกปีชนะกันเลยนะและ7เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะมีผลรวมประตูมากกว่า 2.5 ลูกนั่นแปลว่ายิงกันเยอะไม่ว่าจะเป็นยูไนเต็ดยิงเขาหรือโดนเขายิงนะจ๊ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามนะจ๊ะจากเว็บไซต์ whoscore.com นะเอริกเทนฮากน่าจะจัด 4-2-3-1 ให้ปีศาจแดงนะจ๊ะผู้รักษาประตูยังคงเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าแนวรับ4คนนะจ๊ะจากขวาไปซ้ายนะดิโก้เสาแรกไม่มองเสา2ไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายแล้วก็ราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฮาร์รี่มักวายนั่นเองนะจ๊ะส่วนทางฝั่งซ้ายเป็นโอกาสของวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟเพราะว่าลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอเจ็บพักยาว 3 เดือนนะมาที่คู่มิดฟิลด์ของเราที่ลงตัวเหลือเกินเก๋าผสมสดนะจ๊ะพี่บ่าวกาเซมิโร่นะจ๊ะกาเซมิโร่นั่นเองจับคู่กับคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนู
สวัสดีจ้ะอีฮลอทุกคนนะจ๊ะขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะพอเจ๊ดำพรีวิวเนี่ยอัดไว้ก่อนที่ฉันจะออกมาเพื่อบินไปอังกฤษไปดูคาราบาวครับนัดชิงเชลซีกับพิปรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะแก้ไขข้อมูลนะหลังจากที่รัสมุสเดอะคนสู้ชีวิตฮอยลุนเนี่ยมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้องพัก 2-3 สัปดาห์ทำให้ไม่สามารถลงเป็นตัวจริงในเกมเจอกับฟูลแลมได้ในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะแนวรุกของยูไนเต็ดก็น่าจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปเจ๊ดำว่าทางซ้ายน่าจะเป็นโอกาสของกานาโชนิวเดอะมุงทางขวาก็เป็นไอ้หมุนและอันโตนี่นะลูกรักเทนฮากเขาแล้วก็ขยับมาคัสเดอะเมาแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าหรือบ้าๆไปเลยนะทางซ้ายเป็นเดอะเมาทางขวาเป็นนิวเดอะมุงและหน้าเป้าก็เป็นสกอตเดอะกู้ภัยผีแม็กเทนฮากมิเนนั่นเอง
ไปดูทีมเยือนอย่างฟูลแลมของมาโกซิลวานะจ๊ะ 4-2-3-1 เหมือนกันประตูใช้แบนเลโน่นะกองหลัง 4 ตัวนะมีติโมธีกัสตานอิซาดียอปทิมริมแล้วก็อันโทนี่เซนทันเฮ้อันโทนี่โรบินสันคู่มิดฟิลด์ใช้แฮร์ริสันรีดนะจ๊ะจับคู่กับทอมแคนนี่ 3 แนวรุกเนี่ยนะบ๊อบบี้เดคอร์โดวารีดนะจ๊ะอันเดรสเดอะตำนานหมายเลข15เปเรราแล้วก็วิลเลียนส่วนกองหน้าใช้โรดิโกมูนิสนั่นเองนะโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้จะนำมองว่ายูไนเต็ดตอนนี้กำลังมั่นใจมากต่างจากฟูลแลมที่ความมั่นใจร่อยหรอและอยู่ในช่วงฟอร์มที่ค่อยๆตกลงตกลงถือว่าฟอร์มโอเควะนี่แปลกเหมือนกันนะยูไนเต็ดน่าจะเล่นในสไตล์ตัวเองถ้าฟูลแลมบุกยูไนเต็ดโต้กลับเนี่ยเป็นเรื่องแน่นอนแต่ถ้าฟูลแลมรับยูไนเต็ดก็จะเจาะยากเพราะนั้นเกมมันจะออกอืดๆอัดๆแบบตื้อๆตันๆอะไรแบบนี้แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วยูไนเต็ดน่าจะพอเบียดชนะฟูลแลมไปได้อย่างดีสุดเนี่ยนะก็น่าจะออกแนวแบบชนะ 2-0 แต่เจ๊ดำเชื่อว่าสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นน่าจะเป็นยูไนเต็ดชนะฟูลแลม2-1อ่ะมาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยก็แล้วกันนะจ๊ะเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ไปกันที่ไวตาลิตี้สเตเดียมของบอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเราไปดูตารางคะแนนกันหน่อยก็แล้วกันของ 2 ฝั่งนะว่าผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเริ่มที่เจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธนะจ๊ะแข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขานะ24 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 33 เสีย 46 ผลต่างประตูได้ลบอยู่ 13 และมี 28 คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะจ๊ะ25 นัดที่พวกเขาชนะ 17 เสมอไป 5 และแพ้ไป 3 นะยิงได้ 58 เสียไป 26 ผลต่างประตูได้บวกอยู่ 32 นะและเก็บไปถึง 56 คะแนนยังลุ้นแชมป์อยู่จ้าเราไปดู 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ฝั่งนะจ๊ะเริ่มที่เจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธนะชนะเกมเดียวเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 1 นัดและตอนนี้พวกเขาไม่ชนะใครติดต่อกันมา 4 เกมแล้วโดยถ้าย้อนไปนัดล่าสุดที่พวกเขาชนะเนี่ยนะก็เกือบ 1 เดือนที่ผ่านมาก็คือเปิดบ้านเนี่ยถล่มซอนซีซิตี้ไป 5-0 ใน FA คัพนั่นเองนะและถ้าย้อนไปชัยชนะนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือปีที่แล้วนะจ๊ะช่วง Boxing Day นั่นเองนะก็เปิดบ้านถล่มฟูลแลมไป 3-0 นั่นแปลว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาไม่ชนะใครมา 2 เดือนก็ไปแล้วนะ โดยนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-2 ที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คนะจ๊ะ ไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างแล้วกัน 5 นัดล่าสุดในทุกรายการพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 นะ นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาจุ๋มจิ๋มเลย 1-0 นั่นเองนะอ่ะเราไปดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยนะจ๊ะ ในประวัติศาสตร์ของ 2 ทีมนี้เนี่ยนะ เจอกันมาทั้งหมด 16 นัดเนี่ยนะซิตี้ชนะ 15 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้บอร์นมัธเลยอะและเป็นการชนะบอร์นมัธติดต่อกันมา 14 เกมก็ไปแล้วพวกแกคิดดูดิโอ้โหมันจะโหดขนาดนี้วันนี้อ่ะทีนี้ไปดูกันที่เรื่องราวของเออร์ลิงเบราท์ฮาลานกองหน้าตีนระเบิดของแมนซิตี้กันบ้างนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หายจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วก็ฝืดๆอยู่ยิงนกตกปลาพลาดโอกาสหนึ่งๆไปก่อนจะมายิงประตูชัยเฉือนเบรนท์ฟอร์ดได้ 1-0 ในเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเล่นเอาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยนะฟาดงวงฟาดงาใส่สื่อเลยนะบอกว่าไม่น่ามาสงสัยในตัวดาวยิงของเขาคนนี้เลยสุดท้ายเขาเลยยิงประตูอุดปากสื่อที่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์เหน็บแนมเออร์ลิงเบราท์ฮาลานนั่นเองนะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอย่าได้มาวิจารณ์กองหน้าระดับท็อปแบบฮาลานเลยนะนี่คือตัวจบสกอร์ที่ยิงประตูได้เยอะสุดๆเพราะนั้นเนี่ยนะถ้าคุณวิจารณ์เขาเขานี่แหละจะยิงประตูอุดปากคุณเนี่ยไม่ช้าก็เร็วเขาจะยิงได้อยู่แล้วเพราะนี่คือกองหน้าที่หายไปจากการบาดเจ็บตั้ง2เดือนและล่าสุดเขาเพิ่งสูญเสียคุณย่าไปในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ยากที่จะรับมือนะเราก็คุยกับเขามาตลอดนะเพราะนั้นเนี่ยนะเราต้องการเขาแล้วก็เป็นเขานี่แหละที่ช่วยยิงประตูชัยให้เราในหลายๆเกมก็ถือว่าออกมาปกป้องฮาลานไปในตัวแล้วก็ออกมาเขาเรียกอะไรติดเบรกใส่สื่อที่จะวิพากษ์วิจารณ์ฮาลานจนเกินไปนั่นเองนะจ๊ะทีนี้หลายคนก็ถามเป๊ปเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวนะเจ้าตัวก็บอกว่ามีโอกาสเหลือเกินที่เขาจะไปรับงานคุมทีมชาติเพราะเขาอยากลองคุมทีมชาติสักทีมหนึ่งเนี่ยนะไปลุยทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ก่อนจะวางมือเลิกคุมทีมไปนั่นเองนะโดยปัจจุบันเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีสัญญากับซิตี้จนถึงปี 2025 แล้วก็กำลังเจรจากันอยู่ไม่รู้จะหยุดแค่นี้หรือจะไปต่อกับเรือรบสีฟ้านะจ๊ะนักข่าวก็ถามเลยว่าแล้วมีคิดไหมว่าจะไปทำงานกับทีมชาติหรือเปล่าเป๊ปก็ตอบกับ ESPN แบบนี้นะเขาบอกว่าทีมชาติเหรอน่าสนใจเหมือนกันนะก็อยากจะคุมทีมชาติไปเล่นบอลยูโรบอลโลกหรือโคปาอเมริกาดูสักครั้งหนึ่งอยากทำแบบนั้นนะแต่ก็ตอบไม่ได้นะว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ยการทำงานกับทีมชาติเนี่ยมันก็เหมือนกับสโมสรนั่นแหละเราก็ต้องการเขาส่วนทีมชาติก็ต้องการเราเช่นเดียวกับสโมสรนะเพราะนั้นเนี่ยนะประสบการณ์ที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนเริ่มคุมทีมก็ไม่เคยคิดหรอกจะได้แชมป์นู่นแชมป์นี่ FA ครับพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็แค่คิดว่ามีงานให้ทำก็ดีแล้วแต่ทีเนี้ยเราก็อยากได้ประสบการณ์ใหม่กับทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ของแบบทวีปบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นโคปาอเมริกายูโรหรือฟุตบอลโลกเลยก็ดีทัวร์นาเมนต์ไหนก็ตามนะอยากจะมีประสบการณ์แบบนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะ5ปี10ปีข้างหน้าหรือ15ปีก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันก็หวังว่าจะมีประสบการณ์ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกกับเขาในนามทีมชาติสักครั้งก่อนจะเลิกคุมทีมรอดูซึ่งเจ๊ดำบอกเลยนะเลิกเลยเลิกคุมซิตี้แม่งเลยจบฤดูกาลนี้ออกไปเลยไปคุมทีมชาตินะพรีเมียร์ลีกมันจะได้เบาบางลงหน่อยโอ้ไม่งั้นมันเก่งเกินอ่ะไปดูเกรดของคู่นี้กันนิดนึงกันแล้วกันนะจ๊ะซิตี้เนี่ยนะเจอกับบอร์นมัธเนี่ยนะ3นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยนะพวกเขายิงได้อย่างน้อย4ประตูและอย่างที่ดำบอกไปเมื่อสักครู่นะเจอบอร์นมัธในทุกรายการเนี่ยชนะติดต่อรวดมา14เกมเข้าไปแล้วจ้า แล้ว 6 นัดหลังสุดเนี่ยนะที่บอร์นมัธเจอกับแมนซิตี้เนี่ยนะมีประตูรวมเนี่ยเกิน 2.5 ประตูเสมอเลย นั่นแปลว่าคู่นี้ดวลกันเมื่อไหร่ยิงเป็นไฟพะเนียงแต่ไม่รู้ฝั่งไหนยิงมากกว่า ซึ่งถ้าดูจากสถิติแล้วก็น่าจะเป็นซิตี้นะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามมาหน่อยนะจ๊ะจากเว็บไซต์ whoscore.com เหมือนเดิมนะจ๊ะไปที่บอร์นมัธเล่นในบ้านที่ไวตาลิตี้นะจ๊ะลูกทีมของอันโดนีอิราโอล่านะ 4-2-3-1 ประตูเป็นเนโต้นะแนวรับ 4 คนนะจ๊ะมีอดัมสมิธนะแบ็กซ้ายใช้ลอยเคลลี่นะจ๊ะเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นอิเลียซาบันยี่จับคู่กับมาร์กอสเซเนซี่คู่มิดฟิลด์วันนี้เป็นลิวิสคุกกับแรนคริสตี้3ตัวรุกจากซ้ายมาขวานะจ๊ะมีมาคัสทาเวอร์เนียนะอเล็กซ์สกอตและทางขวาใช้ทางด้านของอองตวนเซเมนโยกองหน้าตัวเป้าอดีตเด็กปั้นของพิพรีลิเวอร์พูลอย่างโดมินิกโซลันกี้ไปดูซิตี้ทีมเยือนนะจ๊ะจัดมาเนี่ย 4-1-4-1 นะของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าแต่ลงไปเล่นจริงมันยืนอะไรก็ไม่รู้นะไปดูกันเองแล้วกันนะประตูยังคงเป็นแอเดสันนะจ๊ะแนวรับ4คนนะมีคายวอลเกอร์จอห์นไอคอนหินสโตนรูเบนดิอาสแล้วก็นาธานอาเก้มิดฟิลด์ตัวรับใช้โรดรีนะ4กองกลางนี่แน่นปึกเลยฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าโฟเดนฮูเล่นเดอะแชมป์โลกอาร์วาเรสเควินเดบรอยเดอะเกิร์เดอะกระเทยแล้วก็เจเรมี่โดมึง <laughs> เจเรมี่โดกูโดยกองหน้าตัวเป้าก็เป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาลานโอ้อยากโดนส้นตีนเข้าหว่างคิ้วอยากโดนลุม1-6ไปฟื้นโรงพยาบาลโอ้โหโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้จะดำมองว่าน่าจะเป็นเกมที่แบบ one way ticket เลยนะจ๊ะสำหรับซิตี้บุกโถมใส่บอลหมัดบอลหมัดก็รับแล้วรอโต้ตามสไตล์แต่เชื่อว่าไม่น่าจะโต้ไหวเพราะซิตี้เองเนี่ยเวลามันบดเวลามันอัดเวลามันขยี้นะมันฝั่งเดียวแบบโถมแบบเขาเรียกอะไรหมดแม็กใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะนั้นดูแล้วซิตี้วันนี้ อัดหนักใส่บอลหมัดน่าจะแบบอุจจาระพรั่งพรูแน่นอน ดูแลผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ บอลหมัดเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้0-3 เอามาปิดท้ายนะค่ำคืนวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกตี 3ตรงนะพวกแกนะ ไปกันที่เอมิเรตสเตเดียมนะจ๊ะ ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจะเปิดบ้านดวลกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยก่อนเกมเนี่ยสถานการณ์ในลีกของทั้งสองทีมเป็นแบบนี้จ้า เจ้าถิ่นอย่างไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอล25 นัดพวกเขาชนะ 17 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงไป 58 ประตูเสียแค่ 22 ลูกเสียน้อยสุดในลีกเลยนะ และผลต่างประตูได้บวกอยู่ 36 เก็บไป 55 คะแนน ส่วนสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะ 25 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ไปถึง 10 นัดเลยนะ ยิงไป 53 ลูกเสีย 41 ผลต่างประตูได้บวกอยู่ 12 และมี 37 คะแนนจ้า โดย 5 นัดก่อนหน้านี้ในทุกรายการนะจ๊ะไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลชนะ 4 แพ้ 1 และเป็นการแพ้นัดล่าสุดใน UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกโดยบุกไปแพ้ปอร์โต้มา 0-1 นะก่อนหน้านั้นนี่ชนะรัวๆเลยนะ โดยถ้านับ 5 นัดก่อนหน้านี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาชนะรวดนะแล้วยิงประตูได้ถึง 21 ลูกก่อนจะมาแพ้ปอร์โต้เนี่ยจ้าไปดูทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะ5นัดหลังสุดพวกเขากระเตื้องขึ้นมาแล้วชนะ 3 เสมอ 2 เพราะตัวผู้เล่นบาดเจ็บเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะ โดย head to head ของคู่นี้เท่ากันไว้พวกแก 5 นัดหลังสุดเนี่ยนะชนะได้ฝั่งละ 2 และเสมอไป 1 เกมนะ โดยนัดแรกของซีซั่นเนี่ยที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยนะนิวคาสเซิลก็เฉือนอาร์เซนอลมา 1-0 โดยเกมนั้นเนี่ยก็มีดราม่าเยอะแยะอย่างที่เจ๊ดำบอกไปตอนนู้นนะก็ได้ประตูจากอันโทนีกอร์ดอนนะจ๊ะเป็นชัยชนะของสาลิกาซาอุดีในบ้านของตัวเองเหนืออาร์เซนอล 1-0 อ้าวไปดูความเคลื่อนไหวของคู่นี้กันหน่อยก่อนเกมนะจ๊ะล่าสุดอาร์เซนอลก็ได้ข่าวดีเพิ่มเติมนะหลังจากฟาบิโอเวร่ากองกลางตัวสำรองเนี่ยนะมานั่งสำรองได้ในเกมที่แพ้ปอร์โต้ล่าสุดเนี่ยนะหนึ่งคนที่หายเจ็บกลับมาคือโทมัสปาเตมิดฟิลด์ทีมชาติกาหน้านั่นเองนะจ๊ะซึ่ง2คนนี้ก็จะกลับมาเป็นกำลังสำคัญเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับมิเกล อาร์เตต้าในเกมคืนนี้นะแต่อาร์เตต้าก็ยังไม่มี 3 ผู้เล่นหลักอย่างกาเบรียลเชซุสนะจ๊ะโอเลซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็ทาเคโร่โทมิยาสึ3คนนี้ยังเจ็บอยู่ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะทีนี้ไปดูตำนานของอาร์เซนอลกันบ้างซึ่งเป็นดาวรุ่งตลอดกาลอย่างเซลวาลคอตนะจ๊ะก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลเนี่ยมักจะไม่เชื่อมั่นในตัวสำรองเพราะว่ามักไม่ค่อยเปลี่ยนตัวหรือถ้าเปลี่ยนตัวก็จะใช้ตัวสำรองเดิมๆนั่นเองนะดูจากเกมที่แพ้ปอร์โต้ 0-1 ก็เปลี่ยนตัวแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะโดยในเกมนั้นเนี่ยนะอาร์เตต้าเปลี่ยนจอร์จิงโจ้กองกลางชาติอิตาลีลงไปแทนเลโนทอสซานาที 74 นะจ๊ะโดยที่มานั่งสำรองมีตัวรุกเยอะแยะเลยเอมิลสมิธโรฟาบิโอเวราริสเนลสันเอ็ดดี้เอเทียก็ไม่ได้รับโอกาสทำให้เซลวาคอตเนี่ยตั้งข้อสังเกตแบบนี้เขาบอกว่าพี่ต้าเนี่ยนะใช้สำรองแค่คนเดียวจริงๆเนี่ยนะเกมแบบนี้เนี่ยนะพวกเขาอาจจะใช้สำรองมากขึ้นปิดเกมได้หรืออาจทำให้เกมมันช้าลงสักหน่อยเนี่ยนะและใช้โอกาสในเกมเนี้ยพักผู้เล่นบ้างสุดท้ายเนี่ยนะคนเป็นโค้ชเนี่ยพอเห็นรูปเกมไม่พัฒนาหรือมันดูไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวบางครั้งก็ต้องตั้งคำถามว่าการใช้ตัวสำรองแค่คนเดียวเนี่ยนั่นคือความเชื่อมั่นที่พี่ต้ามีต่อนักเตะบางคนเท่านั้นหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะแฟนอาร์เซนอลเองก็บ่นเรื่องนี้ว่าจัดตัวจริงเนี่ยอ่านได้เลยเปลี่ยนตัวใครลงก็อ่านได้เช่นกันเพราะฉะนั้นดูแล้วอาร์เตต้าอาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้หรือเปล่าก็ว่ากันไปนะจ๊ะแฟนปืนว่าไงจ๊ะอ้าวล่าสุดสาริกาซาอุดีนะจ๊ะนำโดยผู้รักษาประตูที่บาดเจ็บอยู่อย่างนิกธนวัฒน์ <laughs> นิกโป๊ปนะแล้วก็กัปตันทีมอย่างจามาลลัสเซลเนี่ยนะก็ออกมาอัดคลิปขอกำลังใจจากบรรดาทูนอาร์มี่แฟนๆของสาริกาซาอุดีว่าช่วยกันเชียร์ช่วยกันให้กำลังใจนะเพื่อพาทีมเนี่ยนะก้าวไปสู่โควต้าฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าให้ได้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็เข้าไปชมได้นะผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของนิวคาสเซิลเขานั่นเองโดย2คนก็พูดเป็นในทิศทางเดียวกันแหละว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยนะเข้ามาชมเกมในเซนต์เจมส์พาร์คมากๆหรือแม้แต่ดูผ่านการถ่ายทอดสดแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้บรรดานักเตะที่ลงสนามเพื่อคว้าชัยชนะและเก็บแต้มให้มากที่สุดเพื่อพาทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยไปเล่นในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าให้ได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนก็ตามนะอ่ะเราไปดูเกร็ดก่อนเกมของคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะอาร์เซนอลเนี่ยนะเล่นในเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยนะ8นัดหลังสุดในทุกรายการเจอนิวคาสเซิลพวกเขาคลีนชีททั้ง8เกมไม่เคยเสียประตูนิวคาสเซิลเลยนะจ๊ะ สถิตินี้น่าสนใจนะ 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของนิวคาสเซิลเนี่ยนะมีสกอร์เกิดขึ้นในเกมนั้นๆที่นิวคาสเซิลลงเนี่ยมากกว่า 2.5 ประตูเสมอ และอาร์เซนอลเนี่ยนะชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อกันมา 5 เกมเหมือนที่เจ๊ดำบอกก่อนจะมาแพ้ปอร์โต้นี่เองนะ เราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองฝั่งนะจ๊ะจากเว็บไซต์ whoscore.com นะอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้า 4-3-3 ประตูเป็นดาบิดราปู <laughs> ดาบิดลายาแต่รับ 4 คนจากขวาไปซ้ายเบนเดอะขาวไวท์วิลเลียมซาลิบากราเบลมาเกาเยสแล้วก็ยากุบกิวิออ3มิดฟิลด์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากฟอร์มดีในช่วงหลังนะจ๊ะดีแคลนน้องข้าวไรส์นะมาตินเดอะกัปตันโอดากาแล้วก็น้องไก่ไคฮาแวต3กองหน้านะจ๊ะกาเบรียลมาติเนลลี่นะเรนโดพุตซา เลโนทอสซาแล้วก็บุคโยใครไม่กล้าซาก้าส่วนทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะของเอ็ดดี้ฮาว 4-3-3 เหมือนกันนะประตูใช้มาตินดูบราฟกาเกมรับ4คนนะคีรันเดอะกัปตันทิปเปียนะจ๊ะฟาเบนแชร์สเวนบอตมันแล้วก็แดนเบลอนะ3มิดฟิลด์ชอนลองสตาร์บรูโน่กิมาราชแล้วก็เลวิสไมลี่กองหน้า3คนมิเกลเดอะชินจังอาร์เมรอนนะจ๊ะอันโทนีเดอะแฟลชกอร์ดอนแล้วก็แอชลีย์ฮุบ แอชลีย์บานโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้จะดำมองว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าการเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลเนี่ยนะพวกเขาเก็บคลีนชีทมาได้ติดต่อกัน 8 นัดในบ้านที่เจอนิวคาสเซิลทุกรายการถือว่าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเสียประตูยากเหลือเกินแต่เกมนี้จะต่างไปจะดำมองว่านิวคาสเซิลมีโอกาสจะยิงประตูอาร์เซนอลได้สุดท้ายบทไปบทมาเชื่อว่าอาร์เซนอลจะดีพอที่จะเก็บ3แต้มได้แต่ไม่น่ายิงกันขาดสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะจ๊ะอาร์เซนอลเฉือนนิวคาสเซิล2-1และนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์นี้จ้ะกับ3คู่ชูชื่นบอลมันวันเสาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะจ๊ะติดตามมาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะที่หายรอดนะเอาเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันก็ต้องอวยพรพวกแกให้มีความสุขมากๆในสุดสัปดาห์แบบนี้ดูฟุตบอลพักผ่อนกันให้เต็มที่ชาร์จพลังชาร์จแบตกันให้เต็มเหนียวก่อนไปลุยชีวิตกันในเช้าวันจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะก็ขอให้มีความสุขกับคนที่แกรักกับคนที่รักแกดูแลกันมากๆกันละกันดูแลกันดีๆนะจ๊ะเจอเรื่องอะไรยากยิ้มให้กันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้ ไปเว้ย